วัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะครับ วันนี้เราก็มาตัดหญ้ากับแม่เพื่อนนะครับนู่น <laughs> ได้ออกกล้องแล้ว
ได้ออกกล้องแล้ว
นั่นก็ย่านะย่านะครับบายบายแล้วก็เปียมึงดูแม่มึงแล้วบายบายอีกต่างหาก
เปียเปียใส่เปีย
เราไปดูพ่อนะครับ พี่ซี่จ้ะแม่ย่า อันนี้พ่อก็จะเอาน้ำมันใส่เครื่องนะครับ แล้วก็จะตัด
พ่อจะตัดหญ้าแล้ว
พ่อจะตัดหญ้าแล้ว นึมๆเอาเครื่องมาลง เอาเครื่องมาลง ใส่น้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็มาตัดหญ้าตรงนี้ไปให้น้องวัวอยู่ที่คอกที่บ้านนะครับ เป็นสองตัวนะครับ เป็นวัวของเพื่อนนะครับ ใส่น้ำมันสองทีก่อน แม่นบ่พ่อ
ใช่ใช่สองทีใส่คนละนิดประมาณสักฝาหนึ่ง
แล้วก็น้ำตามด้วยน้ำมันปกติของเราเบนซิน ใช่ไหมพ่อ
เบนซิน95
95นี่แล้วก็ใส่ครับ
พอพอพอ
แม่เป็นคนตัดหรือพ่อเป็นคนตัดนี่
แม่เหรอ
ตัด
เก่งเลย
คุณแม่จะเป็นคนตัดนะครับ
ใส่ด้วย
ใส่แล้ว
ใส่แล้วตัดรถน้ำเฮีย
น้ำหยัง
น้ำเฮียเด่นเลยเข้าไปเลยข้างใน คิดว่า
เออ ติดแล้วครับ คุณแม่ก็จะไปตาแล้วเราก็เดินตามนะครับ นู่นดับแล้วแม่ <laughs> ดับแล้วดับแล้ว แม่ก็จะไปตัดลมๆตัดลมๆ อ๋อ น่ะ <laughs> บรรยากาศทุ่งเราก็ดีเหลือเกิน ตัดหญ้าไปให้วัว เสียวมันกระเด็นใส่ ถอยก่อน ถอยก่อน นั่นแม่น นู่น แม่เป็นคนตัดนะคะ ส่วนพ่ออาจจะเป็นคนหอบขึ้นเนาะ เป็นผู้หญิงแกร่ง แหม โคตรเท่อะทุกคน ดับอีกแล้ว น้ำ อันนี้ก็ต้องเลือกหญ้าให้วัวกินเนาะ กลัวน้องวัวเป็นอะไร <laughs> ต้องเลือก ต้องเลือก เพราะว่าอยู่บ้านแกมีวัวอยู่สองตัวนะครับ นอน เป็นผู้ชมอย่างดี ใส่หมวกอย่างดี แต่ไม่ได้ช่วยทำ นั่งเฉยๆ นู่น พ่อก็เตรียมเอาหญ้าใส่แล้ว หอบครับ หอบ บึ๊บ บึ๊บ พอหอบมา หอบมาครับ นั่น มาอีกแล้วคันหนึ่ง อันนี้น่าจะมาใส่ปุ๋ยหรือหว่านปุ๋ยก็ไม่รู้ มัน โคตรเท่โคตรเท่ทุกคน จริงๆ มาลุ้นเด้อว่านางจะได้ตัดไหม <laughs> มาลุ้นกันนะคะทุกคน นี่พ่อก็เตรียมเก็บ พ่อเพื่อนนะครับพ่อเพื่อนกับแม่เพื่อนนะครับ เตรียมเก็บแล้วเรียบร้อย พ่อเป็นคนเก็บแม่เป็นคนตัดนาง นั่งดู นั่งถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยนางมัน อาจจะเสียงดังเครื่องไปด้วยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเครื่องตัดหญ้ามันก็ต้องดังปกติอะทุกคน มันเป็นปกติ เมื่อกี้เราก็ขยับรถมาแล้ว อันนี้ก็คุณแม่ตัดต่อนะ แมน บรรยากาศตามทุ่งนา ผูกเปนอนแล้วก็หลับสบาย อ้าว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 แม่คือจิมันจิรุม โคตรเท่ทุกคนแม่เป็นคนตัดพ่อเป็นคนหอบขึ้นรถ แต่ว่าก็ตัดนิดเดียวนะคะ เพราะว่าแกมีฟางมีวัวสองตัวเนาะแกก็ไม่ตัดหลาย แกก็ตัดนิดเดียว แม่โคตรเท่อะ แม่ตัดหญ้าเองอะเอ้า <laughs> เมื่อกี้พ่อบอกว่า ไปเอารถไปขับเลน <laughs> พ่อบอกเอารถกระบะไปขับเลน <laughs> บอกแม่ว่าลูกตัดได้แล้ว มันหลายแล้ว มันหลายแล้ว <laughs> แม่เดียวอย่าจะพ่อไหมพ่อไม่เอาถ่ายคลิปลงก่อน <laughs> ดูทุกคนอยากงามมากๆเลยแม่อยากเอาไปให้บัวกินเนาะแต่พ่อนะพ่อบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาแม่หนูลองตัดเองมา
เอานุ่นเอาตัด
หนูลองจักหน่อยบรรยากาศรอบๆก็สวยนะคะ ทุ่งนายามเย็น แม่ตัดพ่อแบกพ่อแบกแม่บอกขอคำหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็หลายคำแล้วแหละ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ นั่นก็คือน้องวัวสองตัวที่เราไปตัดหญ้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย